สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมนะ ผมตัดตอนนี้เพราะว่าผมกลัวว่าท่านผู้ชมก็อาจจะเบื่อคลิปของผม เพราะว่ามันจะน่าเบื่อมากๆเลยต้องขอโทษด้วยทำไงได้ช่องผมมันกากมากๆเลย แต่ช่างมันเถอะไปดูคลิปกันต่อเลยนะ โอเค เราก็กลับมาในเกมนี้อีกแล้วนะ ครั้งนี้ โอ้ย ครั้งที่แล้วแม่งเสียงเพลงกลบเสียงผมหมดเลยอ่ะ ท่านผู้ชมจะไม่เข้าใจเสียงผมทุกครั้งเลยอ่ะ นี่คือปัญหาหลักของช่องนี้เลยนะ บอกไว้ก่อนเลย Terraria ก็ทีนึงแล้ว Minecraft ก็เหมือนกัน มั้งนะ ไม่รู้อะ ไม่เคยรู้อะ ไม่เคยพากย์ แต่แม่งเอ้ย โอเค ครั้งนี้ปิดเสียงแล้ว อย่าบอกว่าเสียงการตัดไม้หรือการขุดหินมันกลบเสียงกูต่อนะ ไม่เอานะ เฮ้ย อยากมีไมค์สักอันก็ยังดีนะ เสียดายอะ ไม่มีตังค์ไอ้โจรครับ โจร โจรเกมมิ่ง ไม่เป็นไร เห็นต่อ ครั้งที่แล้วเราก็เราดำเนินเกมได้เยอะเลย ประมาณนี้เลย กดต่อไป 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 ก็ผมกลัวว่าเสียงเกมเวนี่แม่งจะกลบอันนี้อีกอะ เสียงผมก็เบานะ มันก็ไม่เบา มันก็ดังนะ แต่เสียงเกมนี่เวนแม่งกลบหมดเลยอะ ถ้าอยู่นิ่งๆอะ มันจะได้ยินใช่ไหม เออ นี่ได้ยิน แต่พอทำกิจกรรมอะไรแบบเนี้ย กรอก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  มันจะไม่ได้ยินเลย เออ ไม่ได้ยิน ไม่ได้ยินนะสิ ไม่ได้ยินแล้วสิ ฮะ เวร โอเค นั่นคือปัญหาหลักของช่องเรา ไม่ต้องไปยุ่งกับมัน เออ ติดอ่างนิดนึงครับ แล้วได้เวลาทำภารกิจแสนจะ depressing ต่อนะ เอาทำเดินหน่อย โอ้ย ตกอีกแล้ว เดินเดินกลางหน่อยครับ โอ้ย ครบแล้ว เนี่ย โอ้ย ตังค์ แลกตังค์ครับ ประมาณนี้ก็เพียงพอ ครบไหม ว้าว อุ้ย ครบเลยเหรอ เอ้า เหล็กอันนั้นไม่ครบเลยนะ หรือว่าครบแล้ววะ น่าจะครบแล้ว เหล็กอื่นจริงด้วย นี่ไง ขวานเลเวล 2 โอเค โอเค จะไปฟาร์มไม้ดีกว่า ไม่ต้องฟาร์มอะไรเยอะแล้ว เพราะว่า เนี่ย พอ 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 ที่เหลือไปอัพไอ้พื้นที่ต่อ ประมาณนี้ นี่เยอะขึ้น นี่ อัดตรงนี้แหละ ได้ไม้เยอะขึ้นเลยอ่ะ เผลอๆได้ 100 อันเลย ผมบอกไว้ก่อน นี่เหล็ก Define Steel เนี่ยภารกิจเนี่ย Define Steel นี่เสียงใครวะ ไม่รู้ไม่รู้ พอดีว่ามีเสียงใครทำอะไรไม่รู้ข้างนอกนะไม่ต้องห่วงนะไม่ต้องห่วงเข้ามากันในเกมต่อ โอเค ก็ได้ประมาณนี้ เจ๋งดีเจ๋งดี นี่ตัดต่อไปตัดต่อไปอุ้ยได้107เลย แล้วก็อัพตรงนี้ได้ มันอัพได้ตั้งนานเลยนี่หว่า ได้พื้นที่โล่งๆมาหนึ่งที่แล้วอัพที่อีกที่หนึ่งได้เป็นไร โอ้มึงจะเอาอะไรกับกูตั้งหนาเกม ตัดไม้เพิ่มหน่อยแล้วกัน เย่งงงิดงงิดเว้ย ก็ฝาตรงนี้เลย ตัดช้ามาก กูพูดจริงตัดช้ามาก ไม่ให้เสีย ASR ได้ดีนะ ว้าโอ้โห เฮ้ยเหี้ยแพงนะ โอ้โหได้มา10 บาท เจริญ โอ้โห50 อันอันนี้อะไร40 อัน 5 บาท แล้วกูจะได้อัพหลับเมื่อไหร่เนี่ย โอ้ยตอนนี้อันนั้นไม้ได้แล้วนะ เอ้ยสุขเศรษฐีดิ ลำบากให้พวกมึงมานานละ โอเคมาอัปเกรดหินกันต่อ ประมาณ7ก็เพียงพอ เราก็ไม่ได้ใช้เยอะขนาดนั้น หรือเปล่าวะ เฮ้ยมันไม่พอวะ เฮ้ยยังไม่พอเว้ย เอา พอแล้ว เกินด้วยซ้ำ คือขุดหินเพื่อเราจะเอาตังค์นี่ไปอัปเกรดนั้นต่อ แล้วทางเนี้ยอ๋อ60 ไม้พอไหมวะ ไม่พอเฮ้ย เหลือนิดเดียวแล้ว อัปเกรดอ่ะ เดียวอันเดียวอันเดียวอันเดียว yes รับของเลยครับนี่ได้เวล2แล้ว แต่ดูนี่โอ้โหดูสิดูสิมึงดูไหมดูไหมนี่ไม่มีดาบนะ ไม่มีดาบว่ะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวต้องเก็บตังค์ นี่คูณ2นี่เร็วขึ้น นี่ประโยชน์นี่ นี่เพชรเดียว แต่ว่า เอ้ยเอาอัพอันนี้หน่อย เฟซเฟรดี้เพิ่มละ ฟันต่อไปฟัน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 นี่เอาไม่ใช่ มือว่างครับไม่ได้หรอก โอเคได้108เอ้ย118งั้นเราอัพนี่ดูสิมันเป็นเหมือนรูปดาบอะ อะไรอะอุ้ย อีกแล้วอุ้ยไม้ใหม่ เปล่าวะอ๋อไม้เดิมไม้เดิมตกใจนึกว่าไม้ใหม่ เหมือนบางเกมที่กูเคยเล่นไหมนี่ไม่สู้กับ ฮะ เคยให้มึงมาสู้เคน คือมึงมาให้กูมาสู้กับ ที่เป็นต้นไม้เฮ้ยนี่ไง โอ้ยคุณชอบเกมของเราเปล่าแหม เฮ้ยเนี่ยหินสีฟ้า นี่ไง ในที่สุดก็เจอแล้วหินสีฟ้ากูหามึงมาตั้งนาน ไอ้เวร นี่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  อะไรเนี่ยเด็ก refill steel มึงมา refill อะไรตอนนี้ ฮะมึงจะ refill ตรงไหน มึงบอกกูฉันมาสิ น่าสนใจมึงไง อ๋อนี่ไง อาจจะตรงนั้นก็ได้ไอ้เหี้ยแม่งเยอะจังวะ ขออัพที่นี้ก่อนโอ้ยแหลกแหลกโอ้ข้างเอา โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เดี๋ยวโอ้ยโอ้ยโอ้โหได้ตังค์รัวๆเลย โอ้ยขุดต่อขุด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  มันอีได้ยัง เฮ้ยไอ้นั้นครบแล้วเหลือแค่ไม้ ขุดเอาไม่ตรงนี้แหละ ครบยัง โอ้ยนิดเดียวมึงก็ยังงกเนาะ โอ้ยแหลกจังวะ แหลกอะไรเนี่ย ไม่มีอะไรครับผมแค่ไปดูประตูเฉยๆ มันมีใครอยู่ มันหลอนๆนะ มันจะให้กูทำอะไรเนี่ย โอ้ ตัดไป แม่งก็ไม่ต่างกับตรงนู้นอะแต่เพียงแค่มาถึงตรงนี้มันอยู่ใกล้ โอ้ได้มาอีก5 บาทโอ้ยได้แล้วได้แล้วไปอัพโอ้ยเจ็บขัดเจ็บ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  โอ้ยแหลกมากเลยครับ โอ้ยฟุงดาบนี่ได้ดาบมาเรื่องแรกแล้ว Yes sir โอ้ยได้มาแล้ว ถ้ารุ่นสองทำไง โห มึงล้อกูเล่นใช่ไหม250เลยนะเว้ย มึงจะบ้าตายแต่อย่างนั้นได้ดาบมาแล้ว แล้วเนยกูไม่ต้องเอาขวานมาตีมึงแล้ว แล้วเอาดาบมาทำสตีนแล้ว เฮ้ย ขวานอ๋ออันเก่า โอ้ยมันแหลกอะไรวะ แหลกชิบหายเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยแหลกมาก แหลกอะไรวะ แหลกจริงนะเนี่ยกูพูดจริงว่าแม่งแหลกมากแหลกอะไรวะ เครื่องกูก็ร้อนนิดๆแต่ไม่มากนี่หว่ามันร้อนอะไร หน้าเครื่องกูร้อนหรือเปล่าวะ น่าจะสั้นแล้วแหละดูทรง โอ้ยแหลกมากแหลกมากแหลกมากโอ้ยแหลกมาก เอ้ยนี่มัน9 นาทีแล้ว part 2สั้นมากครับสั้นจริง โอเคพอก่อนแม่งตายโหงแน่นอนโอเคสำหรับ part 2ก็ไว้เพียงเท่านี้ part 2ค่อนข้างจะสั้นมากเลยเพราะว่า ต้อง มันแหลกขนาดนี้กูตายโหงพอดีอ่ะก็โทษทีนะแต่ผมกากมากเลยอ่ะ โอเคก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะจุ๊บจุ๊บ